ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทางช่องนะครับของเซียนนาดี สุขุสุขคนครับ ครับมาแล้วนะครับลาวพัฒนานะครับอเวียงจันทน์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อเวียงจันทน์นะครับเลขลับวงในอเวียงจันทน์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มาแล้วนะครับ รอบนี้นะครับของธนาจารย์นะครับบ่แม่นตัวเลขของเพิ่นนะครับ เพิ่นว่าเลขวงในลาวพัฒนาพี่น้อง เอฟ ซี เอาเฮามาลุ้นกันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ว่าสิ เป็นตัวใดเนาะครับเนาะ ครับท่านอาจารย์เพิ่นบ่ส่ง เพิ่นบ่ให้โซ่เบิ่งในอยู่ในไลน์เพิ่นนะครับเด้อ ลับวงในอเวียงจันทน์นะครับเพิ่นบ่อยากเปิดเผยตัวตนนะครับเพราะเพิ่นเอาเลข มันบ่แม่นตัวเลขของเพิ่นนะครับเดี๋ยวสิ มีการถ้ามันบ่เข้ามาเดี๋ยวสิมีการดราม่ากันเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เอาสิจริงสิแท้ส่ำใดเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี เสียนาดีก็สิพาพี่พาน้องเฮา มาตามครับลับวงในลาวนะครับ ขออนุญาตเขียนลงก่อนนะครับเด้อจังค่อยสิโชว์ให้พี่น้องเฮานะครับ ครับงวดประจำ วันที่ สิบเอ็ดธันวาคมเนาะครับเนาะวันจันทร์นะครับ จันทร์ที่สิบเอ็ดธันวานะครับ สองห้าหกหกนะครับ ครับลาวพัฒนานะครับ ลาววงในนะครับ ครับลาววงในนะครับของอเวียงจันทน์นะครับเพิ่นส่งมาให้นะครับเด้อ หรือว่าเลขลับวงในเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเลขลาวก็มีล็อกคือกันบ่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ <coughs> เลขนะครับเพิ่นว่า มาแค่ สามคู่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ซึ่งเราจะจดไว้อยู่นะครับ ตอนอยู่ในโทรศัพท์เครื่องนึงนะครับ ชาร์จแบตไว้อยู่นะครับ เอ้าจดไว้ใส่เนาะบัด โอ้เห็นแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับลับวงในลาวนะครับ ครับรับวงในลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนา ครับเลขติดเลขนั่นของเพิ่นส่งมาให้นะครับ เพิ่นบ่ได้บอกว่าเลขวิ่งนะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเป็นเลขติดของเพิ่นมาเพิ่นเลข เพิ่นย้ำนะครับเพิ่นย้ำบอกว่าหวยสั่งล็อกว่าซั่นว่า มีบ่หวยสั่งล็อกเนาะครับ เอาสิจริงแท้ส่ำใดเนาะครับเนาะ เฮาก็มาตาม เบิ่งกันลองเบิ่งเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับบ่แม่นตัวเลขคำนวณเพิ่นนะครับ บ่แม่นตัวเลขคำนวณของเอ่อ อาจารย์เวียงจันทน์เด้อครับเด้อ ครับเลขเลขชุดนะครับ สิเอิ้นว่าจังไดล่ะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าเลขสั่งล็อกมาแค่สามคู่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี จักสิว่าจั่งใด เอาหวยสั่งล็อกนะครับ เอาลองเบิ่งเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอาก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางก่อนก็ได้นะครับ เอาอย่าเพิ่มเสือนะครับ เพราะว่า เฮาก็บ่ทันได้เคยเห็นตัวตนของเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นก็ส่งมาให้นะครับเพิ่นก็ ส่งมาด้วยน้ำใจนะครับพี่น้องที่จักสิแม่น ต้นสายปลายทางนะครับจักสิแม่นแท้จริงส่ำใดนะครับพี่น้องที่ เฮาก็รอ ลุ้นเบิ่งนะครับ หวยสั่งล็อกนะครับ เนาะ หวยสั่งล็อกนะครับ เม็ดเดียวนะครับแต่ว่าจี เซียนนาดีเสียดให้ครบหกประตูนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หวยสองล็อกนะครับ ครับก็มีนะครับเลขวิ่งนั่นเพิ่นบ่ได้ระบุเลขวิ่งเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บ่ได้ระบุระบุเลขวิ่งนะครับ ก็จะมีจับคู่นะครับเก้าเจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เก้าเจ็ด เก้าหกนะครับ แล้วก็ เจ็ดหก เอาเย็นเย็นนะพี่น้องซี่เดี๋ยวใส่ ขีดเส้นใต้ไว้ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งไปนำกันก่อนนะครับ ครับท่านอาจารย์บอกว่าบ่ต้องใส่โลโก้เพิ่นนะครับ เพิ่นแค่ส่งมาให้นะครับจริงแท้ส่ำใด นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็ เบิ่งไว้นะครับเบิ่งไว้ซะก่อนนะครับสิแม่นบ่แม่นเนาะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับเพิ่นบ่ได้ระบุว่าเน้นตัวใดนะครับเลขวิ่งนะครับ ส่งมาให้ เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ใจเย็นนะครับ ครับก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาแคปหน้าจอไว้ครับ ครับวันจันทร์ที่สิบเอ็ดนะครับธันวาคมลาว พัฒนาเนาะครับเนาะ ลาววงในนะครับเขียนตามที่เพิ่นส่งมาให้นะครับ รับวงในลาวพัฒนา หวยสั่งล็อกเก้าเจ็ดหกนะครับจักสิจริงแท้ส่ำใด พี่น้องเฮาก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับ ดูไว้เป็นแค่แนวทางหรือว่าเอาไป ลองเสี่ยงเบิ่งก่อนก็ได้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี เซียนนาดีก็บ่มั่นใจคือกันว่า มันมีบ่หวยล็อกวงในนะครับ แต่เพิ่นส่งมาให้ก็เลยเอามาลงให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับเนาะ อะไรชี้น้ำพ่อบ่นี่
เอาไปใส่นี่
เออเดี๋ยวไว้นิดนึง ครับมาเยี่ยมลูกชายครับเมื่อนี้ครับลูกชาย อยู่ค่ายทหารเนาะครับเนาะมาเยี่ยมลูกชาย ครับ ครับก็ให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ครับ ครับก็มีเก้าเจ็ดเก้าหกเจ็ดหกนะครับเซียนนาดี ตัดให้พี่น้องเฮาเป็นสามคู่เนาะครับไปกลับไว้พร้อมถ้าอยากลงทุนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ทางช่องก็นำเสนอ ให้พี่น้องเฮาเป็นแค่แนวทางนะครับเอาไปวิเคราะห์เบิ่งโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนัน ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเชื่อนาดีก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องเฮา <coughs> ทุกผู้ทุกคนนะครับโชคมันกับลาวพัฒนานะครับพรุ่งนี้นะครับหวยออกกับลาววันจันทร์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ